เรียกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่องเจ็ดสีนะคะ ที่แฟนๆรอคอยเป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องโซ่เวรีโดยผู้จัดคนเก่งอย่างหนิงปณิตานำแสดงโดยหนุ่มมิกทองระยะประกบคู่กับสองสาวอย่างเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้เกษรินและอีกหนึ่งละครลับที่คว้าตัวพระเอกหนุ่มขวัญใจคอซีรีส์วายอย่างมิวศุภศิษฎ์ลงละครกับช่อง7เป็นครั้งแรกหลังจากมีข่าวลือออกมาหนาหูก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะมีละครกับช่อง7และได้ร่วมงานกับนางเอกสาวคนสวยอย่างปูเป้ซึ่งหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็ติดตาม IG ของกันและกันอีกด้วย ล่าสุดนะคะก็มีภาพกันเข้าฉากร่วมกันครั้งแรกของทั้งคู่ออกมาแล้ว แต่บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นการเล่นด้วยกันครั้งแรก แต่เคมีก็ดูเข้ากันมากๆนะคะสำหรับเรตติ้งนั้นต้องดูตอนออกอากาศนะคะว่าเรตติ้งจะปังขนาดไหน